ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูรถพรีเมียมพรีเมียมกันนะครับ เห็นสัญลักษณ์แล้ว คุณลูกค้าทุกท่านก็น่าจะทราบอยู่แล้วครับว่ายี่ห้อนี้พรีเมียมขนาดไหนนะครับ จากัวนั่นเองครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมพาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับ จากัวคันนี้ครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ เอฟ นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จดทะเบียน สองพันสิบแปด นะครับผม สวยไหมครับ สวยมากนะครับ สีขาวสวยมากนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญคันนี้ใหม่มากนะครับ ไมล์น้อยมากๆเลยครับ เจ้าของเดิมใช้มาน้อยมากๆ เดี๋ยวไมล์เดี๋ยวผมบอกตอนหลังนะครับ ว่าไมล์เท่าไหร่นะครับ ลองดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับผม สีขาวนะครับ เนียนกริบนะครับ นานๆจะมีเข้ามานะครับ รถพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ด้านท้าย สวยมากครับ เอกลักษณ์จากัวอยู่แล้วครับผม สัญลักษณ์ของจากัวนะครับ ชุบโครเมียมเงางามนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ รุ่น เอ็กซ์ เอฟ นะครับท่านใดหาอยู่นะครับผม นานๆจะมีเข้ามาจริงๆนะครับ อยากให้รีบเข้ามาดูแล้วก็จับจองกันนะครับผม ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ ราคาไม่ได้แพงเลยนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมบอกตอนท้ายอีกทีนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม อยากให้ลองดูรอบๆคันกันก่อน แล้วก็ภายในกันก่อนนะครับผมสวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวลองดูด้านในเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ช่องเก็บของนี่กว้างครับและลึกมากนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เหน็บของนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวจุกเติม บูเทคนะครับ นี่เลขทะเบียนเขานะครับ เลขทะเบียนที่ติดมากับรถนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบใจก็สามารถเปลี่ยนได้ภายหลังนะครับ หลังจากที่คุณลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ เลขทะเบียนสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับ ตลอดเวลานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ยางอะไหล่จะไม่มีนะครับ จะเป็นอุปกรณ์เติมลมยางแล้วก็น้ำยากันรั่วนะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ มาดูภายในกันครับ ภายในก็จะเป็นสีเบจนะครับ เป็นสีเบจครับ แผงประตูก็จะมีทั้งขอบที่เป็นหุ้มหนังนะครับ ขอบที่เป็นเมทัลลิกสีดำแบบนี้แล้วก็สีเงินนะครับ มีลำโพงตรงนี้ด้วยนะครับผม ครับ เบาะสีเบจสวยงามครับ มีที่เท้าแขนนะครับผม แล้วก็ที่วางแก้ว มีแอร์ตอนหลังนะครับผม มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไปดูด้านหน้ากันนะครับ ครับ มาต่อด้านหน้ากันนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของรถพรีเมียมนะครับ เบาะต้องปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผม เบาะต้องปรับไฟฟ้าอยู่แล้วครับ ที่พวงมาลัยนี่ก็สวยงามเลยครับ มีโลโก้นะครับ Cruise Control นะครับ ควบคุมบลูทูธ แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับผม มาต่อที่ตรงคอนโซลกลางนะครับ หน้าจอก็แบบนี้เลยนะครับผม Built-in นะครับ สวยงามนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับผม เป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม แล้วก็มีปุ่มควบคุมหลักด้านข้างนะครับ นี่คือระบบแอร์ครับ ปุ่มสตาร์ทก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์นะครับ ครับ เป็นเส้นไฟสีฟ้าสวยมากนะครับผม ระบบแอร์ก็แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ดูระบบเกียร์ครับ เกียร์ก็จะเป็นแป้นแบบนี้นะครับ เป็นแป้นแบบนี้ เวลาที่ดับเครื่องนะครับ มันก็จะยุบลงไปครับ เกียร์ก็เป็นจะหมุนๆเอานะครับ นี่ครับ หมุน ใช้หมุนเอาครับ ทันสมัยมากๆนะครับ ถ้าใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บกล้องก็จะขึ้นมานะครับ เส้นก็จะหมุนตามพวงมาลัยนะครับนะครับ เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ เรื่องออปชันก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ พรีเมียมขนาดนี้ออปชันมาเต็มแน่นอนครับ นี่ครับผม ปุ่มควบคุมออปชันต่างๆนะครับ มาดูที่ไมล์กันครับ ที่ผมบอกนะครับผม ผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ หกพันห้าร้อยแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด จด สองพันสิบแปด แต่ผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ หกพันห้าร้อย แปด กิโลเท่านั้นนะครับผม เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ราคาเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม เบอร์โทรผม ใส่ไว้ให้ในรายละเอียดแล้วนะครับผม ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม